คนเล็กเพิ่งตื่นนอนนะคะ สวัสดีค่ะมะปางค่ะ วันนี้นะคะปางก็กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะเป็นวันว่างของปางนะคะแม่ย่ากับครอบครัวสามีก็คือไปที่คาลิฟานนะคะ เพราะว่ามีญาตินะคะกลับมาจากเมกะนะคะ ทุกคนปางก็เลยเอ่ออยู่กับลูกก็สามีนะคะ เดี๋ยวสามีตอนบ่ายสามก็จะออกไปทำงานแล้วนะคะ ปางก็เลยมีเวลาว่าง ก็เลยได้เวลาที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ ปางก็ได้อ่านข้อความนะคะ ที่ปางได้โพสต์ลงไปในเอ่อ YouTube นะคะ ก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำทุกวันนะคะ ปางก็เอ่อหลักๆก็คือทำงานบ้านนะคะ เลี้ยงลูกแล้วก็เวลาว่างลูกหลับอย่างเงี้ยปางก็จะไปสวนนะคะ ปางก็จะเอากระถางทำมาปลูกผักสวนครัวไว้กินนะคะ ทุกคน ปางก็เริ่มทำมาได้เกือบๆเดือนแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างไปได้สวยนะคะ วันนี้นะคะปางก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็เล่าชีวิตตัวเองนะคะว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังสบายดีไหมมีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรือเปล่านะคะ ปางก็อยากจะมาเอ่ออัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็มีคนยังคิดถึงนะคะ ปางก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ อยากจะเข้ามาตรงนี้ให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเข้ามาทีไรก็รู้สึกได้กำลังใจกลับไปทุกทีนะคะ ปางก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังรับชมแล้วก็ยังติดตามปางนะคะ ไหนนะคะที่อยากจะมาเที่ยวที่ erbil ในเขตเคอร์ดิสถานนะคะ ปางยังไม่แนะนำช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ยังไม่น่าเที่ยวนะคะ จะเป็นช่วงประมาณปลายปีถึงต้นปีนะคะ ตอนนั้นจะอากาศเย็นๆนะคะ จะมาเที่ยวก็คือสะดวกสบายนะคะ ก็คือเอ่อมีที่เที่ยวหลายที่อยู่นะทุกคน มีแถวป้อมปราการแถวสวนสาธารณะก็เที่ยวได้นะคะ มันไม่ค่อยมีจุดไฮไลท์เหมือนต่างประเทศนะคะ ก็ถ้าใครสนใจมาเที่ยวนะคะ อยากเจอปังก็ติดต่อมาได้ตรงไลน์นะคะ เดี๋ยวปังจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะคะ ก็พูดคุยได้ตามปกติหรือว่าคนที่อยากจะสอบถามการมานะคะ มายังไงนะคะ แต่ปังจะบอกไว้เลยนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คนที่จะมาเที่ยวเคอร์ดิสถานนะคะ ก็คือมาได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าจะมาทำงานนี่ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าคือเราต้องมีเอกสารอะไรครบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มตรวจเข้มนะคะ คนที่เคยอพยพหรือว่าคนที่เคยลี้ภัยมาที่นี่นะคะ เขาก็จะส่งกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าคนที่ในที่นี่นะคะ คนเคอร์ดิสถานนะคะ ไม่ค่อยมีงานทำเพราะว่าต่างชาติมาแย่งงานทำนะคะ ก็จะทำกับข้าวนะคะ ก็คือทำเป็นเอ่อตำแตงใส่ขนมจีนนะคะ แล้วก็จะเป็นกับข้าวของสามีนะคะ แล้วก็จะเป็นเนื้อทอดนะคะ ปางก็ต้มขนมจีนไว้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ จะเป็นขนมจีนแห้งนะคะ อันนี้น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ปางก็จะทำกินกับตำแตงนะคะ มีคนตื่นนอนแล้วนะคะ ใช่ วันนี้อารมณ์ดีเหรอลูกฮะ อารมณ์ดีเหรอครับ ใช่ คนเล็กเพิ่งตื่นนอนนะคะ ปางไม่ได้ทำกับข้าวเยอะนะคะ เพราะว่าข้าวมันยังเหลือเยอะนะคะ แล้วก็แกงมะระกะนะคะ แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วปางก็ทำเป็นเนื้อวัวนะคะ เพิ่มให้สามีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณบ่ายสามสามีจะออกไปทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ ปางกินข้าวเสร็จก็พักผ่อนกับลูกนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้เย็นแล้วค่ะ ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวจะลงไป ที่ ที่ปางปลูกผักนะคะ ก็คืออยู่ข้างล่างเนาะ ลงมากับชาฮีนนะคะ เพราะว่า เขาไม่อยู่คนเดียวนะ ร้องไห้ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ใช่ลงเลยลูกเดี๋ยวลงปะ อันนี้จะเป็นมะละกอนะคะทุกคน ปังปลูกไว้ คือมันขึ้นแค่สองต้นนะ อันนี้โหระพาค่ะ โหระพาเนี่ยปังซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็คือตอนช่วงหน้าร้อนมันจะมีจากตลาดเนาะ ปังก็ซื้อมาแล้วก็เอาก้านมันมาแช่น้ำนะคะ มันก็ออกรากนะ ก็เลยได้เอามาปลูกลงดินนะคะ อันนี้มะเขือเปราะนะคะ พี่ที่เป็นคนไทยเขาให้มานะคะ อันนี้จะเป็นพริกจากที่บ้านค่ะ อันนี้เป็นกะเพราที่ปังเพาะเอาไว้นะคะ จะเป็นกะเพราเนาะ อะไรครับ อันนี้กะเพรานะคะ เพราะว่ารอบแรกปังเพาะแล้วมันตายก็เลยเพาะเยอะๆเลยนะคะ รอบเนี้ย เอออย่าไปจกของแม่สิลูก อันนี้ก็แยกออกมาใส่กระถางนะคะ ดูว่ามันจะโตหรือเปล่า อันนี้ผักบุ้งนะคะ เมื่อวานปางตัดไปแล้วเนาะ มันก็เลย เป็นตอๆแบบเนี้ย เพราะว่าเนี่ยทุกคนมันต้นมันไม่โตนะคะ ปังก็เลยเหมือนเด็ดไปกินนะคะ ให้มันแตกออกมาใหม่เนาะ อันนี้ก็คะน้านะคะ คะน้าเนี่ยต้นมันยาวนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง หันมาฝั่งนี้ก็จะเป็น คะน้าที่ปัง เอ่อ แบ่งค่ะให้มันโตเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คะน้านะคะ อันนี้เป็นคะน้าจากกระถางเมื่อกี้นะคะ มันก็จะต้น เล็กๆนะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเห็นไหม ใบมันเริ่มไหม้ อันนี้ก็คะน้านะคะ อันนี้ไม่ทราบ อันนี้น่าจะกวางตุ้งนะคะ ทุกคน กวางตุ้ง อันนี้คะน้า อันนี้ก็กวางตุ้งนะคะ ปางมีกระถางไม่เยอะนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเพาะแบบนี้ อันนี้จะเป็นผักชีกับ อันนี้จะมะเขือเปราะแล้วก็ผักชีนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ปังเพาะไว้เมื่อตอนเมื่อวานเนาะ อันนี้ อันนี้คือ ที่ปังเพาะอ่ะทุกคน อันนี้ขึ้นเยอะสุดแล้วนะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าต้องมารอดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางแรกที่เพาะนะคะ ไอ้ที่มันเป็นรูๆเหมือนที่ปางเห็นที่ทุกคนเห็นนะครับ คือปางเจาะมาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำไปด้วย อันนี้คือขึ้นดีมากทุกคน เดี๋ยวปางจะพาไปดูข้างนอกนะคะ ปางมี ปางมีแปลงข้างนอกอีกนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เยอะมากเนาะทุกคน ก็ถ้าเกิดถ้ามันดีก็จะได้กินนะคะ แล้วก็แบ่งขายด้วยเนาะ คนนี้นี่คือกวนตลอดเลยทุกคน กวนตลอดเลยค่ะ อันนี้เป็นผักที่อยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เนี่ย อันนี้ช่วงเย็นแล้วก็จะรดน้ำไปด้วยเลย